ไม่เห็นด้วยคุณไหมศิริกัญญาตันสกุลค่ะรองหัวหน้าพรรคประชาชนและสสบัญชีรายชื่อนะคะบอกเลยว่าเห็นตัวเลข สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างช็อกติงรัฐบาลว่านี่แหละเจรจาช้ามีผลมากเลยทำให้เราถูกบีบจนมุมแล้วก็เสียเปรียบ
ว่ามีผลมากเรื่องของความล่าช้าในการเริ่มเจรจานะคะ ตอนนี้เนี่ยหลาย ๆ ประเทศอย่างญี่ปุ่นเกาหลีใต้นะคะหรือแม้มาเลเซียอินโดนีเซียเองเนี่ยดิฉันคิดว่าเหลือรายละเอียดเพียงแค่ไม่กี่อย่างที่ยังตกลงกันไม่ได้นะคะ แต่ว่าของประเทศไทยเนี่ยมันกลายเป็นว่าเพิ่งพูดคุยไปได้ครั้งเดียวนะคะ แล้วโดนบีบให้จนมุมด้วยด้วย deadline ที่กำลังจะถึงเนี่ยก็เลยทำให้อาจจะต้องยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างที่ มีความเสี่ยงสูงเพื่อให้ได้ผลตอบแทนสูงหรือว่า high risk high return เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คงจะต้องรอให้ทางรัฐบาลได้ออกมาเปิดเผยจริง ๆ จังๆค่ะว่าสรุปแล้วเนี่ยการแก้ไขครั้งล่าสุดเนี่ยได้มีอะไรเอาไปแลกกับเขาบ้างนะคะ แล้วก็จะส่งผลกระทบอย่างไรและเตรียมแผนการที่จะเยียวยาผลกระทบนี้ในอนาคตไว้อย่างไรค่ะ
แล้วคุณไหมยังพูดอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะคะบอกว่าเรื่องการจ้างล็อบบี้ยิสต์
ครับ
เออที่ก่อนหน้านี้คุณพิชัยก็ยอมรับนะคะว่ามีการจ้างจริงคุณไหมถามว่าอันนี้ได้ทำสัญญากันไปแล้วหรือยังนี่คือถ้าทำสัญญาแล้วเนี่ยจ่ายเงินไปสองร้อยล้านนี่น่าจะได้ผลการเจรจาที่ดีกว่านี้จะได้พบคนสำคัญมากกว่านี้ไหมภาวนาแล้วกันว่าขอให้ยังใช้เงินสองร้อยล้านไม่หมดหรือขอให้ใช้เงินไปแล้วน้อยกว่าสองร้อยล้านบาทเพราะถ้าเกิดทำสัญญาไปแล้วจริงๆแล้วใช้เงินสองร้อยล้านบาทจริงๆได้ผลแบบนี้ นี่คือการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเลยนะเพราะได้ผลไม่น่าพอใจ